ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเยี่ยมชม เรือ55ฝีพายครับเรือและเรือ12ฝีพายครับ อยู่ที่ วัดแก้วพิจิตร ตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ ซึ่งเป็นเรือของช่างเภา มันโป่งราชบุรีครับ นี่เป็นเรือ12ฝีพายครับก็ไม่ได้ใช้งานมา หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ประมาณปี5657นะครับถ้าจะไม่ผิด เรืออมรวิทย์นาวา นะครับ ซึ่งเป็นเรือนั่งกระทงนะครับไม่ได้ใช้งานนาน บริษัทงานโดนครับพี่น้องครับ แล้วนี่ก็เป็น เรืออมรวิทย์นาวาเรือ ช่างเผาบ้านโป่งนะครับ ก่ออยู่ที่วัดแก้วพิจิตร นะครับ ก่ออยู่ที่วัดแก้วพิจิตรท่าบ่อ ประกอบโดยช่างเผาความยาวประมาณ18เมตร50ครับลำนี้ เรือ12ฝีพายครับ เรือนั่งกระทง นะครับรูปทรงก็ประมาณนี้ครับ เรียวเพียวเล็กครับ เรามาดูเรือ55ฝีพายต่อเลยครับ จะเป็นเทพพิจิตร เรือเทพพิจิตร เรือประจำอำเภอท่าบ่อครับ ซึ่งเป็นเรือ55ฝีพายนะครับลำนี้นะครับประกอบโดยช่างเผาครับ ก็จะเป็นหวายอยู่เนาะ จะเป็นหวายอยู่ครับเป็นเรือสมัยเก่าเป็นหวาย นะครับความหนา ถ้าเทียบได้จังนี่เอาทางนี้เนาะ ครับประมาณนี้ครับ ความหนาก็ประมาณนี้55คนครับลำนี้ครับ ความยาวประมาณ32ถึง33เมตรครับ ไม่ได้ใช้งานมาหลายปีแล้วครับทั้งสองลำเลยน้องเนาะ ไม่ได้ใช้งานมาหลายปีแล้วครับทั้งสองลำครับ <coughs> เดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวย่างไปเบิ่งหมองหัวเรือครับ ไม่ได้ใช้งานโดน โอ้โบนะครับ เทพพิจิตร ฝากติดตามทางช่อง YouTube หมอผี Channel นำด้วยครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ช่องเขาก็จะได้ถ่ายคลิปเรือลงให้เบิ่งนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิด-19 นะครับ บ่มีสนามแข่ง แล้วก็ได้อยู่ใน ยังบ่ถึงฤดูกาลนะครับ ก็รอฟังเบิ่งว่าฤดูกาลนี้นะครับ หรือว่าปีนี้ โรคโควิด-19 จะหายไปบ่ ถ้าหายไปก็จะได้แข่งครับ ถ้าบ่หายไปก็อยู่คงเดิมครับ ตามสถานการณ์ครับ สองลำเนาะ ลำซ้ายมือนะ 55 ครับ ลำขวามือนี่ 52 ครับ ก็จอดคู่กันสองลำครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเขาจะไปอู่เรือแถวใดนะครับ แล้วเขาจะถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับ ในช่องหมอผี Channel ฝากไว้นำเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ได้เพียงเท่านี้ครับ เอาเรือเก่า เรือดังในอดีตมาให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้